ให้อาหารปลาต่อพี่น้อง โอ้ โห เยอะเลย เยอะมากเลย อุ้ย โอ้เยอะมากเลยครับ ครับ โอ้มีตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลย อืม มาพี่น้อง ทำบุญให้อาหารปลาครับที่นี่วัด หลวงพ่อสำเร็จครับสำริดครับ หนองแคสระบุรีพี่น้อง โอ้พี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากเลยครับ ครับ อุ้ยมีตัวบึกเลยรุ่น ปลาไหลครับพี่น้องเต็มเลยครับปลาดูดิทำเลตรงนี้ครับเป็นหนองครับ เป็นคลองเป็นคลองคลองใหญ่ นกพิราบ มีเป็ดเปิดนะครับ ปลาดินี่ครับปลาเต็มเลย สวยงามมากครับตัวใหญ่ครับปลา หลายครับ
เดี๋ยวอ๋อวันนี้ไปตลาดในเมืองไปตลาด
นี่ตัวใหญ่
แต่ว่าเรียบนานอีกอะ ก็ตลาด
ๆมันจะขึ้นญี่ปุ่นครับ
ก็จะมีคน
เป็นไออุดมสมบูรณ์ครับ คนก็มาเยอะไม่ขาดครับเป็น โอ้โหตัวใหญ่นะครับ ครับ ทำบุญครับวันนี้พี่น้องมาพาพี่พาน้องมาทำบุญให้อาหารป่า ครับ ขอโศกขอลาภขอพรพี่น้องเปิดโศกเปิดลาภ การเงินการทอง วัดหลวงพ่อสำเร็จสำริดครับ เบิ่งปลาเปิดมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่นะตัวใหญ่ครับ ตัวหนึ่งต่ำๆนี่ 4-5 โลพี่น้อง ตรงนี้มันร่มเย็นครับร่มเย็นมันอยู่ ไม่มีใครมาทำอันตรายนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของวัดครับ ดูพี่น้อง ครับตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่ครับ มันว่ายน้ำเล่นสนุกสนานครับ มาเป็นฝูงเป็นฝูงพี่น้อง เบิ่งครับโอ้ยอ่อนซ้อนนะครับพี่น้องเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากๆเลย มีโอกาสมาก็ แวะมานะครับ วัดหลวงพ่อสำเร็จครับสำริด ผ่านไปผ่านมาวันนี้มีเวลาก็เลย มาทำงาน ทางนี่ก็เลยแวะมาเลยครับ มันก็ไม่ไกลมาก30 กว่าโลครับพี่น้อง30 กว่าโล40 โล
จะขึ้นมากินยังไงล่ะ
ขึ้นมาฉลามเนี่ย
ขึ้นมาเป็นจระเข้ หา
ตาเหนื่อยว่าหน้าตา
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ก็ถือว่ากินเลยนะ แบบว่าทางแบบอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ย
กินได้
นี่แหละปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่
นี่แหละ
อ๋อใช่เหรอพี่
ใช่ปลาสวาย นี่แหละ
ปลาดอลลี่
จะตั้งชื่อว่าปลาสวายก็หายไม่ออก ตั้งชื่อว่าปลาดอลลี่
เรียกว่าปลาดอลลี่
จบแล้ว
เดี๋ยวให้มันเยอะๆเดี๋ยวเราไปกินอยู่ร้านสเต็กอยู่
สู้กันสู้กันเรื่องอาหารเว้ยความอยู่รอด
ตัวใหญ่ขนาดนี้
สู้สู้
มีตัวไหนหอมเลยดูดิ แต่ละตัว
ถ้าพี่เป็นปลาพี่ก็มาอยู่วัดนี่แหละ
อาหารฟรี24 ชั่วโมงอะ
อยู่วนว่ายวนอยู่แต่เนี่ย
เดี๋ยวโดนลุงเขาซัด
ตัวใหญ่ครับต่ำตัวหนึ่งก็ประมาณ5 โลครับ
เจอลุงโอตัสเข้าไป
นี่ครับมีไอ้ เรียก มังกร พ่นน้ำพญานาคพ่นน้ำครับพ่นน้ำพญานาคครับ พญานาค คนกับ ผ่านไปผ่านคนแวะมาเยอะครับวันนี้มาก็เยอะนะครับขนาดเพราะว่าบางคนก็มา ไหว้เอาไข่มาแก้บนหาหัวหมูมานะครับ
ขนมปังอย่างเดียวก็พอละอันนี้พอละ ขนมปังอย่างเดียว
นี่ครับ ข้างหน้าทางเข้าไปสระบุรี
เอาขนมปังแบบเอาขนมปังคนละอันมันรวมไปด้วยกันจะไม่เห็นปลาไกลๆอันนี้ไม่ต้องเอาแล้ว ลำบาก
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
อันนี้มารออยู่นี่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปรออยู่นี่แหละ
อืม
น้องไอ้นั่งรออยู่นี่ อันนั้นของเขาอย่าไปยุ่งของเขามานี่เร็วใครก็ไม่รู้
นี่ <laughs> สามทหารเสือ ใช่ไหมชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ สามคนเลยใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกันหมดเหมือนเท่ากันเดียเลยอ่ะโอ้โห โอ้ หน้าหล่อแน่ขึ้นเนาะโตขึ้นนี่หล่อ หล่อไหม <laughs> ยิ้ม <laughs>
อันนี้ของเกม
โอ้ช่อนงามแต่ป่านะตัวใหญ่พี่น้องเลยตัวใหญ่มากเลย นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ เท่านี้เนาะแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ครับผมสวัสดีครับ